เปิดหน้ายางใหม่นะคะ ทุกคนด้วยวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในการกรีดยางนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ
น้องตาลน้องป้าอ้วนค่ะ
มื้อนี้จะมาอั่น
เมื่อนี้สิมาพามาเบิงค่ะ มาเบิงวิธีการเปิดนายางไหมค่ะ
เราต้องเปิดระยะส่ำใดแบบว่า อั่นตั้งแต่พื้นดินมาหานี่จ้ะสิ่งที่ถูกต้องเฮ็ดจั่งใด
คือ คือย่างเปิดปีแรกก็คือหนึ่งเมตรค่ะ วัดจากพื้นขึ้นมาจ้าขึ้นมาแล้วหนึ่งเมตรค่ะ
นาจากพื้นนี่บ่
แล้วก็ คือหนาเขาจะเอากว้างสั้นใดอยู่ที่เขาใส่นิ้วมือจ้ะว่าสั้นก็เอาแนววัดแนวมาพาดวัดคือสายวัดเนาะแล้วแต่เขาสิมัก
คืบหนึ่ง
กว้างคืบหนึ่งค่ะ คืบ
เป็นหยังคือคืบหนึ่ง
คืบหนึ่งคือหนามันกำลังสีคือมันบ่ยาวเกิน มันบ่สั้นเกินมันพอดี พอดีเขาค่อยบ่ได้เสียเวลาดึงโดนแล้วบัดนี้เวลา แบ่งหน้ายางคือมันต้นใหญ่แต่เขาก็แบ่งซี่เอามือคืบไปคืบไป
คืบไป คืบให้รอบต้นนี่บ่
คืบคืบให้รอบต้นนี่พอดีได้สี่หนาจังซี้หรือสามหนาก็ได้แบ่งเอาจังซี้นะ
อ๋อ แบ่งเอา
แมน
ให้กะว่าถ้าเกิดว่ามันมันอาจสิเลยคืบหนึ่งกะกะยามันให้มันถั่วเฉลี่ยซ้ำๆกัน
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วเฮ็ดจั่งไหนต่อบัดเนี่ย เวลากรีดเฮ็ดจั่งไหนกรีดครั้งแรก
เวลากรีดครั้งแรกคือเขาก็คืบปุ๊บเขาก็ขีดเส้น
ขีดเส้นก่อน
ขีดเส้นหัวหัวท้าย
เป็นหยังคือต้องขีดเส้นนี่บ่
จ้า มันจัดระเบียบหน้ายางคือแบ่งแบ่งสัดส่วนจ้ามันเป็นแบ่งสัดส่วน
มันสิบ่ได้เบี้ยวแม่นบ่
แม่นมันสิได้ทอทอๆกัน เวลาเขากรีดมันก็สิได้เป็นจัดระเบียบของเจ้าของพร้อมหน้ายางแล้วก็หน้ายางเฮามันค่อยสิบอเลยเถิดเนาะมีเสียนกำกับเฮาเฮ็ดเสียนกำกับจ้า
อ๋อเพราะว่าเราแบ่งไว้แล้วแม่นบ่ อืมให้เฮ็ดเส้นไว้แล้ว
แม่น
แล้ววันนี้กรีดเทื่อแรกนี่กรีดดึงให้มันได้อย่างเลยบ่หรือจั่งใด
บ่เฮาที่นี่เฮาดึงบางๆเป็นเส้นก้อนแล้วบัดนี้เฮาก็ค่อยมาตามดึง ดึงเรื่อยๆดึงคือเฮาไล่มีดน่ะไล่มีด
จนกว่ามันสิออกของมัน
ประมาณจ้าประมาณสามสี่มีดเนาะ
อืม
จนกว่าน้ำยางสีออกเฮากะ
จากจากมีดเนี่ยยางออก
ยางออกนี่ก็ประมาณห้ามีด
หามีดต้องรอ
จ้า
มีดเว้นมีดบ่หรือว่ากรีดน้ำมันสู้มือโลด
แม่น กรีดทุกมือแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเอา
เวลาใดกรีดคือจั่งกรีดยางนี่บ่แต่ดึกนี่บ่
แม่น ตีหนึ่งตีสองแล้วแต่แล้วแต่ยามมื้อเว้นก็ได้ยามมื้อเว้นก็ได้แล้วแต่สะดวก
ยามมื้อเว้นได้บ่ อืมเอาแล้วเห็นแดงๆนี่อิหยังน่ะ สีชมพูชมพูเนี่ย
ปูนทาหน้ายาง
ทาให้หยัง
ทาทากันเสื้อลา ถ้ารักษาหน้ายาง
อืมเบิ่งหน้ายางงามๆเนาะแล้วก็ออกดีพร้อมเนาะเฮ็ดจั่งใดยางคือออกดีแท้มันคือเปิดหน้าแรกหนึ่งจ้ะ
แม่น ฝนมีดให้เขา
อืม แล้วจั่งใดอีก
ฝนมีดให้เขาแล้วบัดนี้เราก็ต้องกรีดให้มันถึงท่อน้ำยางเนาะ
อืม
มันมีอยู่สามสั้นเนาะยางนะยางมันมี มีเปลือกทรายแล้วก็ท่อน้ำยางแล้วก็เนื้อเยื่อหุ้มแกนเนาะขั้นเขาเข้าไปลึกเกินมันสิเข้าแกนมันเป็นน้ำใสๆออกมา
อ๋อ เขาเอิ้นน้ำใสๆเขาเอิ้นน้ำหยัง
แล้ว เขาเอื้อนน้ำเขาเอื้อนน้ำเลี้ยง
โอ
น้ำเลี้ยง
้ มีผลเสียหยังบ่
ไม่มีผลเสียก็คือหนามันจะยุบแล้วก็เป็นเข่าแกนมันสิเป็นแกน
หนายุบคืออันมันบ่มีเปลือกหนาเนี่ยบ่ที่ว่าอันเปลือกมันบางๆติดตัวเนื้อนี่บ่
เปิดแกนออกมา ใช่มัน แมนจ้ะแมน
นั่นบอกเขาเอิ้นหนายุบนะ
แมนหนายุบคือมันสิยุบเข้าไป
อ๋อบ่ค่อยมีบ่มีเปลือกซั่นแม่นบ่เอิ้นหนายุบ
แมน
อืม เอ๊ะเราเฮ็ดจั่งใดมันคือกรีดได้แบบว่าระดับ อ๋อ อันนี้เขาเอิ้นจากองศาลืมถาม
อันนี้ประมาณ
เขาเอิ้นจากองศาเหรอ
จักสิว่าจากองศาว่าเราบ่เคยวัดเนาะ
สโลปหน่อยนึง
ก็คือเราก็คือกะว่าน้ำมันไหลลงอะนะ
อืม
เราก็บ่เคยวัดจักเทื่อเราก็คันมันต้นใหญ่ต้นสูง
คันกะไว้ว่าประมาณสามสิบองศานี่แหละ
อืม แม่นประมาณนี้
แม่นบ่
ประมาณสามสิบ
ประมาณนี้ กะว่ามัน slope ลงนิดนึง
เพราะน้ำยางไหล
อย่า slope หลาย ถ้า slope หลายเป็นหยังบ่
ถ้าสลบไหลก็คือ
มันสั้นกิ่งดิ่งน่ะเป็นหยังบ่
มัน มันสั้นเกินก็คือมันสำหรับยางใหญ่แล้ว คือยางซอยยางหยังจั่งซี้มัน มันค่อยสินั่นได้ คือสี่สิบห้าองศานี่ คือจั่งซี้ก็คือยางสูง เปิดหน้าสามหน้าสี่จั่งซี้นะ
อืม ส่วนอุปกรณ์นี้มีอีหยังแหน่สำหรับที่เตรียมมาเปิดยางจ้ะ
คืออันดับแรกก็คือมีด
มีกรีดยาง
มีดกรีดยางแล้วก็ลิ้นยาง
ลิ้นยาง
เล่นยางโปยางลวด
ลวดเนาะ อันเซตนี่จากบาทนะ
จ้า เซตนี้คือเซตนี้แปดบาท
ลวด แปดพร้อมโปะเนี่ยโปะอันนี้เขาเอิ้นโปะจากโล
โปโลหนึ่ง
โปะโลหนึ่ง
โปโลหนึ่งแปดบาทพร้อมลวดพร้อม
พร้อมลวดแปดบาท
พร้อมลวดลิ้นลิ้นตั้งหากกิโลละห้าสิบ
ลิ้นนี่ กิโลละห้าสิบบาท โลหนึ่งได้หลายบ่
โลหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่ง
ประมาณได้ร้อยอัน
ประมาณนี้แมน
อืม ประมาณนี้ อืม ทุกคน ค่ะ คลิปของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามใดๆ ที่จะมาสอบถามเนาะวิธีการเปิดหน้ายางใหม่ ติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้ทุกทุกเวลานะคะ สามารถพิมพ์มาไว้ป้าอ้วนจะเข้ามาตอบ แล้วก็จะโทรมาสอบถามผู้เชี่ยวชาญหน้าเหมือนกันไหม เหมือนยังกาแฝดเนาะพี่น้องกันนะคะ อายุห่างกันเยอะอยู่แต่ว่าน้องอะเก่งกรีดยางแต่ป้าอ้วนไม่เก่งนะ แต่พอมีความรู้เกี่ยวกับกรีดยางบ้างแล้วใครมีข้อสงสัยก็ป้าอ้วนจะหาคำตอบมาให้ได้เลยนะ จะไม่ทอดทิ้งเพื่อนๆนะคะ เราเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วก็ไปด้วยกัน แล้วก็
เอ่อสร้างรายได้เนาะสร้างรายได้สร้างอาชีพอาชีพ <laughs> นะอาชีพนะคะ เพื่อที่จะได้เงินเนี่ยมาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ได้ผลผลิตดีเนี่ยเกี่ยวกับยางพารานะคะ ทุกคน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปป้าอ้วนก่อนใครค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนอยากให้ป้าอ้วนทำคลิปอะไรบอกมาได้นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เรามีสินค้าหลากหลายให้ท่านเลือกซื้อ สะอาด สดใหม่ อร่อย ถูกหลักอนามัย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโป่ง ข้าวเม่า แหนมหมู แหนมปลาตอง ปลาส้มแผ่น ปลาส้มปลาจีน และขนมจีนแห้งค่ะ สนใจสินค้า โทร 0981158495 หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ